รถปลดป้ายอาจจะไม่หรู แต่คนทำตัวให้แพงและมีค่า แค่นั้นล่ะค่ะ ขับรถหรูๆแล้วไร้จิตสำนึก ไม่ใส่ใจเพื่อนร่วมทาง ไม่ใส่ใจคนบนท้องถนน มันก็ไร้ค่าค่ะทุกคน สู้คนที่มีรถแค่กันแดดกันฝน แต่มีน้ำใจบนท้องถนน ให้ความใส่ใจกับเพื่อนร่วมทาง แบบนี้น่าจะชื่นชมมากกว่า รถปลดป้ายไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่มันอาจจะเป็นทางเลือก ที่ทำให้เราสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลา อยากซื้อเราถึงขาย อยากได้ดูคลิปครูมนให้จบค่ะ สนใจสเปคแบบไหนต้องการแบบไหน แค่แจ้งมาจัดให้ได้ค่ะ ตามสเปคตามงบประมาณที่มีนะคะ สวยเลือกได้ รถสวยเลือกลูกค้าได้ ลูกค้าที่ใช่จะเข้ามาหาเราเอง คุณภาพบอกราคากับสินค้านะคะทุกท่าน เพราะฉะนั้นอยากได้รถปลดป้าย ราคาแค่หลักหมื่น แต่คุณภาพอยากได้เท่ากับรถราคาหลักล้าน มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกท่าน เพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะก้าวกระโดดและเลือกได้ อย่างที่คุณต้องการ สนใจทักแชทนะคะทุกคน ID Line และเบอร์โทรเราจะให้ไว้ ตรงนี้ ติดต่อเข้ามานะคะ อยากได้สเปคแบบไหน อยากได้รถรุ่นไหนปีไหนนะคะ หลักๆที่เราทำก็คือจะเป็นรถ 9 ปีที่เพิ่งหมดอายุการใช้งาน มันจะง่ายในการดูแลรักษานะคะ และก็การดูแลการใช้งานต่อไป สำหรับคันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น อัลตีส ปี 2011 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ อันนี้ทำสีดำนะคะ สีดำนะคะ เบาะนี้ก็ยังใหม่นะคะ เดี๋ยวก็ถ้ายังไงถ้าสนใจยังไงเบาะที่คนขับนะคะ ก็จะมีตำหนินิดนึงนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็ถือว่ายังใช้ได้โอเคทีเดียวค่ะ ถือว่าคนใช้คนเก่าก็รักษาดีพอสมควรค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ